พอ Data Engineer ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทำข้อมูลให้สามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วเนี่ย คนที่เป็นสมองนะครับในการจะหาประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้เราจะเรียกว่า Data Scientist หรือว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูล หน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับ เป็นคนที่ทำการตรวจสอบข้อมูล แล้วก็หารูปแบบคือ pattern แนวโน้มบางอย่างนะครับว่ามันยกตัวอย่างเช่นแบบถ้าเราไปวงการธนาคาร คนที่เป็น Data Scientist เป็นคนที่ทำทางด้านของ fraud detection อะตรวจจับสิ่งผิดปกติในการเบิกเงินจาก เอ ที เอ็ม หรือการโอนเงิน เพราะโดยปกติคนที่เบิก เอ ที เอ็ม อย่างเงี้ยสมมติว่าไปอยู่หน้าตู้เขาก็ค่อยๆเบิกเนาะตามพฤติกรรมแบบปกติ แต่ถ้ามีพฤติกรรมแปลกๆอะครับสมมติว่ามีลูกค้าประมาณล้านสิบล้านคน มีอยู่หนึ่งคน เบิกเงินถี่ๆอ่ะอยู่ดีไปกดตู้เนี้ยหนึ่งพันตู้นี้หนึ่งพันตู้นี้หนึ่งพันตู้นี้สองพันกดหลายตู้ในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน หรือเบิกเงินเยอะเกินกว่าพฤติกรรมในอดีตที่มีข้อมูลเคยเก็บไว้เนี่ย คนที่เป็น Data Scientist ครับก็จะรู้ข้อมูลหลังบ้านนะเนาะเขาจะรู้เฮ้ยคนนี้มันแปลกๆแล้ว มีการใช้พฤติกรรมเงินที่ผิดปกติ ดังนั้นคนเนี้ยก็ต้องไปโทร ก็ต้องมีคนที่โอเปอเรเตอร์เนาะต้องโทรถามลูกค้าครับว่าคุณได้เบิกเงินไหมเผื่อจะเกิดแฮกเกอร์หรือเกิดการโกงกันเกิดขึ้น หรือเกิดการขโมยอะไรกันนี้กันได้เนี่ยอันเนี้ยสามารถเช็คแบบอัตโนมัติเนาะโดยการคนที่เป็น Data Scientist เนี่ยจะเอาข้อมูลเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็ทำการวิเคราะห์นะครับสามารถตรวจสอบปัญหาในการจะวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้เป็นอัลกอริทึมสำคัญเนาะอัลกอริทึมหลักๆ ความจริงของตัวตัวของ Data Scientist ครับก็ใช้ตัว Machine Learning Algorithm เนาะหรือ เอ ไอ and Machine Learning นั่นแหละมาช่วยในการสร้างให้สามารถหาประโยชน์จากข้อมูลเหล่านั้นได้นะครับ แล้วก็สำคัญก็คือจะต้องทำการจัดเก็บนะครับ จัดการแล้วก็จัดระเบียบข้อมูลจำนวนมากได้ สิ่งที่คนจะเป็น Data Scientist เนาะที่ต้องรู้เลยนะครับ คือต้องมีความเก่งในเรื่องของ Machine Learning หัวคณิตศาสตร์อะเก่งคณิตศาสตร์ เก่งสถิติ statistics เนาะแล้วก็เก่ง programming แปลว่าครบวงจรเป็นระดับมันสมองของบริษัทอะที่จะสามารถหาประโยชน์จากข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ได้ Input ทั้งหมดคือข้อมูลเนาะ Data Engineer คือคนเก็บรวบรวมข้อมูลไปให้ Data Scientist ใช้ประโยชน์ Data Scientist เป็นคนเป็นสมอง หาข้อมูลเหล่านี้เราจะสร้างทองคำให้กับข้อมูลยังไง ใช้สูตรคณิตศาสตร์ Machine Learning สถิติ และเขียนโค้ดขึ้นมาให้บริหารจัดการ เครื่องมือที่จะใช้ประโยชน์ได้ของคนที่ทำงานทางด้านของ Data Scientist ก็คือการเขียนโปรแกรมนะครับ ตามนี้นี้ การเขียนโปรแกรมหลักๆเลยที่อาจารย์บอกพระเอกหลักการเขียนโปรแกรมคือ Python หรือภาษา R ก็ได้นะ Database เอส คิว เอล เอส เอ เอส Scala หรือ Java หรือว่าภาษาอื่นก็ได้เช่นเดียวกันเนาะแต่เราเลือกภาษาแรกๆอ่ะเป็นภาษาที่นิยมใช้ในวงการเยอะที่สุดโดยส่วนใหญ่เนาะถ้ามอง Data Science ก็ Python อันดับหนึ่งโดยส่วนใหญ่เพราะสามารถเล่นแร่แปรธาตุเขียนทุกอย่างได้ นะครับ